มาทุกคนสวัสดีครับวันนี้ แนะนำตัวเลยครับทีละคนเลย
ทีละคนเนาะโอเค
สวัสดีครับพงษ์ LYKN ครับ
สวัสดีครับเลโก้ LYKN นะครับ
สวัสดีครับวิลเลียม LYKN ครับ
สวัสดีครับตุ้ย LYKN ครับ
สวัสดีครับนัท LYKN ครับ
ยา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 
เป็นไงรู้สึกยังไงบ้างวันนี้เราแบบว่าใช้ชื่อนี้วันแรกเลย
โอ้โห
ก่อนหน้านี้เราใช้ชื่ออะไรกันนะคะ
ProjectAlpha ครับ
ใช่ ProjectAlpha ใช่เป็นชื่อของรายการแข่งใช่ใช่ก็เราใช้มาตลอดแล้วก็ไม่คิดว่าเราจะได้มีชื่อวงแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่
ตื่นเต้นไหมกับชื่อวงที่แบบอย่างเป็นทางการวันนี้ล่ะ
เอาจริงพวกเราชอบมาก มันตรงตรงแบบตรงเหมือนกับรายการที่เราเคยแข่งมาเลยเป็นหมาป่าใช่มันตรงมากครับ
ความหมายของชื่อก็คือแปลว่าหมาป่าเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับผม
ความหมายว่ายังไงบ้างเอ่ย
ก็จริงๆคำว่า Lycan มาจากรากศัพท์ของกรีกคำว่า like แปลว่าหมาป่าครับผมแต่ว่า Lycan เนี่ยจริงๆจะไม่ได้แปลว่าหมาป่าโดยตรงจะแปลว่ามนุษย์หมาป่า ซึ่งสามารถแปลงร่างกลายเป็นหมาป่าตอนไหนก็ได้ก็เหมือนกับพวกเราครับที่แบบว่าตอนขึ้น stage แล้วก็จะแปลงร่างกลายเป็นความสุขให้กับคนดูอะไรเงี้ยแต่พอเราลงมาเป็นบอยแบนด์ธรรมดาแล้วหรือว่าเราก็จะกลายเป็นพี่ๆน้องๆที่น่ารักกับทุกคนได้เหมือนเดิมครับ
คิดว่าแฟนๆชอบชื่อนี้ไหม
ผมรู้สึกว่าทุกคนจะรักชื่อนี้มากเลยครับ เพราะว่ามันพวกเรายังรักเลยอะครับ เพราะว่ามันอย่างที่บอกครับมันมีความหมายที่สอดคล้องและมีแบบการต่อเนื่องมาจากสิ่งที่เราทำมาในรายการนะฮะ ยิ่งกับความหมายและตัวอักษรเองที่แบบว่า <laughs> ตัวอักษรเองคือ LYKN ใช่ไหมครับ ซึ่งมันอ่านว่า let you know ก็ได้ ซึ่งคำว่า let you know ของพวกเราในที่นี้ก็คืออยากให้ทุกคนตั้งตารอสิ่งใหม่ๆที่พวกเรากำลังจะทำในอนาคตนั่นเองครับผม
แล้วเห็นว่าเนี่ยตั้งแต่จบรายการมาเนี่ยจนถึงวันนี้เรายังไม่หยุดพัฒนาตัวเองกันเลย ได้ข่าวว่าซ้อมกันดึกดื่นทุกวัน
ยังไม่ได้หยุดซ้อมเลยครับผม <laughs> เอาอย่างนี้ก็
คือตั้งแต่จบรายการพวกเราก็เตรียมทำเพลงเดบิวต์กันนะครับ ก็มีทั้งฝึกร้องฝึกเต้นในของบางคนก็ไม่ถนัดเรื่องร้องก็อาจจะต้องไปฝึกร้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็บางคนไม่ต้องไปฝึกเต้นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เพลงเดบิวต์ของเราออกมาได้แบบ perfect ที่สุดอะครับ
ใช่ครับแล้วพวกเราคิดว่าเราไม่อยากทิ้งระยะเวลาให้มันนานเกินไปสำหรับเพลงเดบิวต์กับพวกเราครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนยังเห็นเราในหน้าจอแบบบ่อยๆ ใช่ครับจะได้ทุกคนจะได้ไม่ต้องคิดถึงนาน
เพลงที่เราจะเดบิวต์น่ะคือเริ่มทำกันไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอ่ย
โอ้โห
ว้าว
จริง ๆ ผมแอบกระซิบว่าเสร็จแล้ว
อ่า
ใช่
พี่ spoil สักนิด
โอ้โห
ได้ไหมเนี่ย
จุจุดีกว่า
ผมว่าไม่นานเกินรอได้ฟังทั้งเพลงแน่นอนครับ
ไม่นานเกินรอ แฟนๆก็คือเตรียมตัวได้เลยเนาะ
ครับผม
เตรียมตัวไปกระทืบไลค์
นะ
กระทืบ เอ้ย
กระทืบไลค์
อย่าลืมไปปั่นวิวกันนะครับ
อ่า
แล้วคืออย่างเงี้ยค่ะพอเราเนี่ยมีชื่อวงแล้วเนี่ย เรามีแอบคิดเล็กๆว่าชื่อด้อมเราจะเป็นชื่ออะไร
อ่า
มีไหมมีสักนิดนึงไหม
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดครับ ต้องแบบเหมือนแบบผ่านการประชุมเหมือนแบบชื่อวงเราเหมือนกัน เพราะว่าเราก็อยากจะเรียกแฟนๆแบบว่าด้วยความหมายที่แบบว่า มีความหมายแบบลึกซึ้งใช่แบบว่าก็อยากเรียกด้วยชื่ออะไรที่น่ารักครับผมแบบว่า ให้เขารู้สึกว่า เขาอยากชื่อนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่
คือเราจะแบบเราช่วยกันตั้งหรือว่าเราอยากจะมีเปิดโหวตไหมหรือว่ายังไงหรือ เราคิดกันเองเลยดีกว่า
ก็จริงๆ ผมคิดว่าน่าจะต้องคุยกับหลายๆฝ่ายคุยกับทั้งทางพี่ๆผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็อาจจะขอคำปรึกษาจากพี่ๆรุ่นที่เป็นรุ่นพี่ด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันต้อง compromise กับมันมากๆเลยอะไรแบบเนี้ยครับผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับเราเหมือนกัน การที่จะมีชื่อของแฟนคลับชื่อของด้อมอะไรเงี้ยครับเราเลยรู้สึกว่าไม่ได้อยากทำให้มันออกมาแค่เป็นชื่อที่เราชอบเฉยๆอยากให้มันมีความหมายที่เหมาะสมกับพวกเราแล้วก็เหมาะสมกับเขาที่อุตส่าห์มาเป็นแฟนคลับติดตามเราด้วยครับผม
เราอย่างเงี้ยค่ะหลังจากเนี้ยยังแบบนอกจากว่าเราจะมีเพลงแล้วเนี่ย เราคิดว่าเราจะมีผลงานอื่นๆอะไรที่แบบให้แฟนๆได้ติดตามอีกไหมหรือว่า
อ่า จริงๆเราจะมี Road to Debut เนาะใช่ก็มีรายการ Alpha X เนาะสำหรับผมก็จริงๆตอนนี้มีออกไปแล้ว2คนใช่มีผมกับพี่ตุ้ยใช่เป็นซิงเกิลที่เราไปแสดงความสามารถในความที่เราถนัดใช่แล้วก็ แสดงกับพี่ศิลปิน GMMTV ใช่ซึ่งหลายคนก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างใช่ก็รอติดตามแล้วกันครับผม
ที่ในค่าย
ใช่เราติดตามเลย
We let you know.
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ